กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ADSV ยี่สิบสี่ อีกเช่นเคยนะครับผมนะแล้ววันนี้เราก็มาสู่ reaction อีกกันอีกแล้วนะผมนะแต่อันนี้เป็นวง aespa นะครับผมนะเป็นของค่าย เอส เอ็ม นะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ยก็ค่ายเออวงนี้ที่กำลังจะเดบิวต์เนี่ยนะครับผมก็ประกอบไปด้วย สี่ คนนะครับผมแล้วก็อีก สี่ ตัวที่เป็นตัว ซี จี กราฟิกตัวการ์ตูนนะครับผมนะก็เหมือนจริงมากนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักนะผมนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมสี่คนนี้ก็จะประกอบไปด้วยมินจองที่มี stage name ที่ชื่อว่าวินเทอร์นะครับผมจีมินที่มี stage name ที่ชื่อคารีน่านะครับแล้วก็อี้ฉัวถ้าผมพูดชื่อผิดขออภัยจริงแล้วผมพูดไม่ perfect จริงๆนะชื่อหนิงหนิงนะผมแล้วก็เอริที่มี stage name ชื่อว่า G Cell นะครับผมนะก็เมื่อเก้าปีที่แล้วนะครับผม aespa ได้ เอส เอ็ม ได้ปล่อย Black Mamba นะครับผมออกมาเป็น intro นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปเริ่ม reaction กันเลยนะครับผม let's go มาสามสองหนึ่งคนนี้น่าจะจีมินปะถ้าผมจำผิดขออภัยนะครับผมโว้โว้ Black Mamba โว้โว้โว้โหโหเป็นสามสิบสามวิที่แบบว่า สามารถรู้เลยว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ฮอตนะคุณผู้ชม เนื่องจากแบบว่าเหมือนเป็นผู้หญิงคนสีดำๆอ่ะคุณผู้ชม มาจากด้านหลังอ่ะ แล้วคือแบบคนนึงก็น่าจะเป็นจีมินนะครับผมนะ อยู่นิ่งๆ แล้วก็แบบมีเหมือนแบบควันสีสีแดงมาปกคลุมอ่ะ มันแบบดูแบบร้อนแรงคุณผู้ชมผมผมพูดไม่ถูกอะคุณผู้ชมนะ แต่คือแบบว่าเป็นสามสิบสามวิที่แบบสามารถ express ออกมาได้ดีนะครับผมนะ ก็ไหนในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ก็อันนี้ก็จะเป็น มีพวก intro นะครับผมนะ aespa Giselle หนิงหนิงคาริน่า Black Mamba Intro นะครับผมก็ผมก็ได้ดูมาเกือบหมดแล้วนะครับผม ก็ลืมดูของ Winter แค่คนเดียวนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะจ๊ะ ถ้าอยากให้ผมทำ react อะไรนะครับผม คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมก็ฝากวง aespa ไว้ในใจคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวกำลังจะเดบิวต์แล้วนะครับผม โอเคก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย